รวยแท้ๆอดุงนะเพิ่นอืมเดี๋ยว
ด้วยตัวใดจ้า
ห้าหกห้าศูนย์หกแปดแปดหกศูนย์ ห้าศูนย์หกศูนย์สามศูนย์
นี่คือตัวรวยแท้
ตัวเน้น เออ มันได้ตองอยู่แต่ว่าก็ออกตองคือเฮาคิดอยู่
อืมครับ
เออ ฟังไอ้เจ้าออกมาก็บอกว่าโอ้มันก็เป็นพวกอาจารย์เนาะมันตองอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับ
เออ มันก็มาเขาก็ได้หนึ่งหนึ่งกับเก่าๆเนาะ มันก็อยู่ซ้ำนั่นหนึ่งแบบมันก็ได้ เออ มันก็ตองอยู่ก็ดีอยู่ดอก
ขึ้นแต้มลงแต้มเนาะครับเนาะ
เออขึ้นแต้มลงแต้ม เออ
นิมิตฝันของอาจารย์เนาะค่ะ ของพระอาจารย์เนาะงวดที่ผ่านมานิมิตฝันได้หนึ่งหนึ่ง
แม่น ได้หนึ่งหนึ่ง
มันออกสองสอง
<laughs> มันออกสองสองเนี่ยหัวเรา
ซื้อขึ้นซื้อลงนี่ เป๊ะเลยเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
แต่ว่าของกระลุด
นี่คือต้องแต่
งวดที่ผ่านมาเนาะแต่ว่าที่ผ่านผ่านมานั่นก็ฝัน เป๊ะ
งวดผ่านมาได้สี่หา
จ้า
เอ้ยสี่หาตัวเดียวสุดสุดหมู่ อืม มันบ่มันบ่ฝันนี่แหล้วมันก็ฝันแต่คืนเดียวพุ่นเนาะนอนเสียมื้อเสียคืนนะครับ
<laughs> นอนเสียมือเสียคืนอาจารย์
อืม มื้อคืนก็นอนหลับดีดีแต่เป็นเว้นพุ่นน่ะ
อ่า
ก็บ่ฝันแต่เป็นเว้นจนจนฮอดตีสี่มา เช้าเดียวเลยแต่ว่าจมให้กันจมให้กันอยู่ได้ก็ตามนี้รุ่นมันนอนเสียคืนนะครับเนาะว่าซั่นเนาะเมื่อ เมื่อใดนอนหลับดีๆเพิ่นบ่ฝันว่าซั่นเนาะ
อาจารย์
เออ
ๆหลับสนิท
บ่ฝัน เอ้าสิมาตามต่องวดนี่อาจารย์มีแนวทางไปครับ
ตามต่อตามต่องวดก็ตามต่องวดก็ ฝันอยู่คืนเลขออกกันก็ฝันอยู่
โอ้
ฝันต่องวดเลย
ฝันต่องวดเลยตัวนี้
แม่นคืนเลขออกกันฝัน
ฝัน ฝันว่าจั่งใดครับ
ฝันว่าปู่สามองค์ศูนย์
หืม ปู่สามองค์
แม่น
ปู่สามองค์นี่มีปู่ใดแน่ล่ะอาจารย์
อุ้ยคือเป็นตาตีง่าย
ปู่อยู่วัดนี่แหละซุมเพิ่นซุมเพิ่นเคยศูนย์นี่ล่ะ
อืม
ศูนย์แล้วไปสิไปฆ่าโยมอยู่ในบ้านว่า
ห่วย
สงสัยว่าข่อยนอนโคตรว่าข่อยหอบ่ทันเพิ่น
<laughs> นอนขด
<laughs> เว้ากันอยู่นี่ครับตอนนี้เด้อ
ได้หอบ่ทันเพิ่น
หอบ่ทันเพิ่น
เพิ่นไปก่อน
บุ้ยเพิ่นหอไปเลยบ่อาจารย์
เพิ่นไปก่อนเพิ่นหอไปเพิ่นศูนย์แฮงนะ
ครับ
เพิ่นว่าลบอัน
ปู่ปู่สามองค์
แม่นเพิ่นว่าลบหลู่เพิ่นว่าซั่น
ปู่สามองค์ในวัด
เออปู่ฮ้องนำก้นปู่อย่าไป ปู่อย่าไปปู่อย่าไปเด้
ศูนย์มาแล้ว
อาจารย์รู้จักว่าปู่
อือ
เพิ่นชื่อว่าจั่งใดแหน่
จักปู่เพิ่นใส่จั่งใดแล้วเพิ่นใส่สดางามคือหยังนี่ แต่งตัวบ่งามมันหอไป
อื้อฝันแบบนี้อีกแล้ว
บ่บ่เทวดาบ่อาจารย์
จักเดี๋ยว ข้อยก็ปู่อย่าไปปู่อย่าไปหอนำก้นเพิ่นจั่งใดก็หอบ่ทันนะ
ครับ
เออนอนขดบ่คิดว่าอยู่
ครับ
เออซุเที่ยคือไปก่อนเพิ่นซั่นเด้
อืม
บัดนี้ไปฮอด ไป
ตุยคนตุยแล้ว
คนตุ้ยแล้ว
ครับ
เออไปฮอดเอ้า
ผู้หญิงหรือผู้ชายครับอาจารย์
ฮะ
เพิ่นไปเพิ่นไปผู้หญิงหรือผู้ชาย
เพิ่นได้ฆ่าผู้ชาย
ครับ
เออฆ่าผู้ชาย เอาปู่ไปหยังคือไปเฮ็ดกับเจ้าทหารที่จับนี่ปู่ว่าบ่ย้านดอกทหารอันนี้ก็เป็นทหารคือกันเพิ่นว่าจั่งซี้
ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นก็เป็นทหารคือกันเพิ่นบ่ย้านทหารว่าซั่นเพิ่นว่า จังว่าโอ้ยฮ้องนำว่าซั่นจนว่าตื่นจนว่าสะเดิดยังว่าฮ้องนำเพิ่นบ่ทันยังว่าไปฮอดเพิ่นแล้วกันเฮ็ดเพิ่นนั่นก่อน
อืม
เออไปเลยเพิ่นนั่นก็ได้โอ้ว่าอั่นไปฆ่าก็ไปไปตุยไปฆ่าเขาเจ้าเฮ็ดหยังว่าซั่นดอกเขาเจ้าอยู่ดีๆปู่เอ้ยว่าซั่นดอกเออศูนย์แรงนะมันศูนย์แรง
แสดงว่าศูนย์คักจนว่าอันนั้นได้
เออ ผมว่าศูนย์มาแท้ล่ะว่า
ศูนย์หยังล่ะอาจารย์
จังว่าเนาะ
สูตรหยังครับ
ตีเบิ่งดูปู่อยู่วัดสามองค์นี่ศูนย์ผู้เพิ่นเคยศูนย์
ศูนย์สามบ่ค่ะ
ข้อยก็นั่งงมอยู่หั้นแหล้วผู้เดียวข้อยเมื่อวานสิมีผู้มา
ศูนย์สามบ่พระอาจารย์
พระอาจารย์ตีจะได้ครับบัด
เอ้อ
ปู่สามองค์
อันบ้านเลขที่ที่เพิ่นไปมันหกหนึ่งหกทับหกคือเก่า
อืม
บ้านเลขที่ที่เพิ่นไปอะนะ
อายุปู่เพิ่นตุ๋ยเลยอาจารย์
เท่าใดล่ะ
หกศูนย์ เกิดสองศูนย์
หกสิบแปด
หกสิบแปดโอ้ยสี่สิบแปด
สองห้า
อ๋อ
สองห้า
สอง สองหาเท่าใดก่อน
สองห้าสองศูนย์
ข้อยก็บ่คิดว่าฮอดพู้นข้อยก็ตีแต่ความฝันโลด
สองห้าสองศูนย์
สี่สิบ
บาดนี้
ตอนนี้หกสิบแปดสี่สิบแปด
อาจารย์ตีเป็นตัวใดเจ้าค่ะ
เป็น
ปี
หกห้าศูนย์
อาจารย์กล่าวตามอาจารย์แล้วเนาะ
แปดหกศูนย์
อาจารย์เอา เอาตัวได้ก่อนครับอาจารย์
หกหกห้าศูนย์แปดหกศูนย์
หกห้าศูนย์
เอาปูปูสาม
ปู่สามองค์
ปูสามว่าเอาอะครับ
บ่เอาสามศูนย์บ่อาจารย์
ก็จะก็จังว่า
ปูสาม
ปูสามปูศูนย์ไหม
ก็จะ มันก็ตืมเอาก็ตืมลงโลดก็ได้ว่าเป็นหยัง
เอาเป็นเลขบ่อันที่ปูตีไว้มีหกห้าศูนย์เขียนหกห้าศูนย์กัน
เนาะ
อือ
หกห้าศูนย์
แปดห้า
จ้า
แปดหกศูนย์เขียนไว้น่ะ
แล้วก็แปดหกศูนย์
เพราะว่าเพิ่นศูนย์เด้ผู้ชายก็สิเป็นห้าเป็นหกอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
แปดมาจากไหนครับอาจารย์
ค่ะ
เออก็ปู่ได้แปดแล้ว
ปูนนี่
ปูเป็นแปด
ฮ้องนำก้นเพิ่นปู่อย่าไปปู่อย่าไป
แปดห้าศูนย์
แปดหกศูนย์
แปดหกศูนย์เอาโลดห้าศูนย์ก็เขียนไว้เขียนสองตัวก็ได้
แปดหกศูนย์
โอ้ปูนี่เป็นแปด
แม่นนั่นล่ะนั่งงมอยู่หั่นผู้เดียว
ครับ
แล้วก็ปูสิตัดสองตัวมีห้าศูนย์หกศูนย์
แม่น
โอ้ยห้าศูนย์หกห้า
แปดกับสามก็ตัวเดียวกันก็แปด
ห้าศูนย์หกศูนย์
ก็แปดศูนย์แล้วก็สามศูนย์นำก็ได้เนาะ
ครับ
เออ
แล้วก็เอาก็
เออ
เขียนสามศูนย์ลงไปนำ
เนาะ เอาสามศูนย์ไว้นำแห
แม่น
แล้วก็ตัดนี่ไหมแปด
น่
อืม
หกหกศูนย์แล้วก็
อืม
แปดห้าโอ้หกห้า
แปดศูนย์
อืม
แปดศูนย์
นะคือปูคนตัดหมด
อืม
กันไว้หมดเลย
จ้ะแปดหก
เอาซะ เอาสามศูนย์ใส่นำก็ได้เพราะว่าปู่สามองค์หอบ่ทันเพิ่นเนาะมันหอริ้ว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 ไป
แปดหกแล้วก็สามศูนย์
นี่ก็บ่หลายเดะล่ะเนาะ
ว่าเจ้าของแล้วฟ้องยองฟ้องยองก็บ่ทันเพิ่นแล้วเสียสิไปห้ามเพิ่นจังนี้เดี๋ยวนี้ว่าสิไปห้ามบ่ให้เพิ่นฆ่า
แมน
ครับ
บ่ให้เพิ่นเฮ็ดย้านกันตำรวจทหารจับว่าซั่นเพิ่นละว่าปู่นี่ก็เป็นทหารตำรวจเพิ่นว่า
ปูสามองค์ศูนย์
แม่น
วงกลมหาศูนย์หกศูนย์
อืม
กับสามศูนย์นะ วงกลมเลยว่าวงเลย
เนาะ ดีแล้ว ตีง่ายๆก็สามศูนย์นี่แหล้ว
อืม
อ๋อ ปู่สามองค์
ปลาเพิ่นก็เพิ่นก็เว้าเดะล่ะมื้อเช้าเฮ้อๆๆสงสัยเพิ่นหัวเพิ่นอารมณ์ดีเพิ่นสิได้แล้วอืมปลาใหญ่น่ะ
ศูนย์ติ
โอ้เพิ่นสิได้มาแล้วติ
เออ อืมเพิ่นคือว่านี่เข้าไปคราวเดียว
ค่ะ นิมิตฝันต่องวดเลยเนาะค่ะ
แม่นฝันคืนวันที่สิบหกนั่นล่ะอือ
หลังเลขออกปุ๊บ
หลังเลขออกปุ๊บ
ก็ กลางคืนมาก็มาฝันเลยนอน
วงกลมไปที่
แม่นสอง
ฝันเลย
ห้าศูนย์หกศูนย์
สองสามคืนมานี่ก็บ่ทันได้ฝันหยังดอกซื่อๆอยู่
ก็ฝันแต่ต่องวด
สิฝันอีกสิฝันอีกบ่บุบัดนี้
ครับ
สินอนเสียมื้อเสียคืนเสียเวรซื่อๆบุ
จะฝันดูดีแล้วอาจารย์
ก็ได้แล้วเด้อค่ะ
แม่นบ่
ฝันเที่ยนี้เด็ดแล้วนี่
<laughs> ฝันเห็นนี่เด็ดแล้วนี่ติ
ฝันเห็นเทวดาพู้นเนาะ
เออเทวดาสามองค์
จ้า
เหาะขึ้นจากวัดว่าเครียดหลาย เขามาเฮ็ดหยังให้บุเหาะนำก้นเหาะนำก้นกันลิ้วๆๆๆๆไป
หอห้าหอหกบ่อาจารย์
ก็จั่งว่า
ก็
เพิ่นเป็น
ปู่เพิ่นเป็น
แต่ว่าก็ลัดไว้หมดแล้วล่ะเนาะ
ผู้ชายเพิ่นก็สิเป็นห้าเป็นหกตั่วเนาะ
แม่น
ปู่ก็สิเป็นพระปู่ก็สิเป็นห้าเป็นหกตั่วผู้ชายเออ
พระอาจารย์ฝันต่องวดได้ตัวใดก่อนครับ
หือ
ตีออกมาแล้วได้ตัวใดครับ
หกห้าศูนย์ แปดหกศูนย์อืมรองลงไปก็แม่นสามศูนย์เท่านั้นน่ะ
ฝันต่องวดเลยเนาะค่ะ
ฝันต่องวดเออฝันต่องวดเออ
ฝันต่องวดได้ตัวใดก็จ้า
หกห้าศูนย์กับแปดหกศูนย์อืม
สองตัวเด้ค่ะ
สองตัวก็อยู่นำกันนั่นล่ะรองมาก็ศูนย์สามสามศูนย์อืม
แล้วก็ตัดที่สามตัว
สอง
แม่นเออ
หกห้าศูนย์กับ
ตัดออกก็บ่หลายตัวดอกมันเป็นเลขมัน
แปดหกศูนย์เนาะค่ะ
มันซ้ำกันเนาะมันซ้ำกันตัดออกก็สิบ่หลายปานใดอืม
ค่ะ แต่ว่าอย่าลืมสามศูนย์
แม่นอย่าลืมสามอย่าลืมสามศูนย์
ฝันต่องวดของพระอาจารย์นะคะ
อืม
เพิ่นฝันจั่งซี้แต่เก่ามั่นใจบ่พระอาจารย์
มั่นใจอยู่มันฝันเห็นเทวดามั่นใจโลดอืม
แนวทาง
ฝันเห็นเทวดา
เอาคือเอาลงเออ
ปู่
จ้ะ
<laughs>
ว่านผ่อนนะครับ
เออ